สำหรับใครที่สนใจจะเติมเกม Moonlight Sculptor นะครับ ทางเรามีร้าน PP Shop ให้บริการ ถูกสะดวกปลอดภัยแน่นอนนะครับ มี 4 ช่องทางด้วยกัน Face Page ปลายเบอร์โทรครับ สามารถจิ้มไปที่ลิงก์ใต้ไลฟ์หรือว่าใต้คลิปได้เลยนะจ๊ะ ถูกสะดวกปลอดภัยต้องร้าน PP Shop เท่านั้นนะครับผม โอเคครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ก็อยู่กันในช่องน้องแมวดำตัวอ้วนกลมหรือช่อง blackcat อีกเช่นเคยนะครับ กลับกันมาอีกครั้งสำหรับเกม Moonlight Sculptor นะครับ วันนี้ก็อยู่กันในอาชีพ Alchemist นะครับ หรือว่าอาชีพปาขวดนั่นเองนะครับก็มีหลายคนเรียกร้องเข้ามาในอาชีพนี้นะครับ ก็มี FC ใจดีท่านหนึ่งครับ ส่งตัวละครนี้มาให้เราได้ดูกันนะครับ มีชื่อว่าท่านดิวนั่นเองนะครับFacebook ก็นี่เลยครับ แปะไว้ด้านล่างนี่ครับนี่คือต้องขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีอีกหนึ่งท่านครับที่ นะเอาตัวแจ่มๆมาให้เราดูกันนะครับ เดี๋ยวเราไปดูที่ status ด้านซ้ายกันก่อนครับผม เดี๋ยวไปดูที่ detail เลยนะ อ่ะดูที่ฝั่งขวานะครับ Magic Attack นะครับ 7,500 ถึง 8,900 นะครับ ความแม่นยำเวทอยู่ที่ 105% นะครับ crit rate เวทครับอยู่ที่ 26% โดยประมาณนะครับ แล้วก็ crit damage เวทอยู่ที่ 127% นะ ถือว่าเยอะมากๆเลยนะครับ แล้วก็จะมีนะครับ melee attack ด้วยครับฝั่งซ้ายนะครับ 3,000 3,500 นะครับ แล้วก็มีแม่นยำกายภาพ 78% เอาที่สำคัญนะ ลงมาด้านล่างบ้างนะครับ กันกายภาพนะครับ 5,000 กว่านะครับ กันเวท 7,000 กว่า นะครับ เจาะเกราะแค่ 13% โอเค อาจจะไม่โดดเด่นด้านเจาะเกราะนะครับ ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับ status นะ ต่อไปนะครับ เรามาดูที่รูปปั้นนะครับที่บ้านกันบ้างครับ อันนี้เขาก็ทำรูปปั้นไว้ด้วยนะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเขาใช้รูปปั้นอะไรบ้างนะครับ ไป มาดูรูปปั้นด้านนอกนะครับ โอ้ อันนี้บวก Magic Attack หรือ Damage เวทนะครับ 80 หน่วย แล้วก็บวก INT 5 นะครับ อันนี้บวก Damage เวท 120 หน่วย แล้วก็บวก INT 6 อันนี้บวก Damage เวทนะครับ 100 หน่วย แล้วก็บวก INT 9 อันนี้บวก Damage เวท 110 หน่วยนะครับ แล้วก็บวก INT 10 นะครับ อ่ะ เดี๋ยวไปดูด้านในกันบ้างนะ อันไหนดูไม่ทันก็ stop แล้วกันนะครับ stop ไป โอเค ด้านในก็จัดเป็นเซตหมดเลยครับ 5 เซตนะ อันนี้ก็ดูไปคร่าวๆแล้วกันนะครับ ใครไม่ทันก็ stop ไว้นะจ๊ะ ในส่วนนี้ไม่มีบวก INT นะเซตพวกนี้ โอเค อันนี้ผมจะไม่กดดูนะครับรายละเอียดตรงนี้ อ่ะสำหรับ ID นี้นะครับท่านดิวนะครับผมได้ถามแล้วว่า สามารถเปิดเผยมูลค่าในการเติมได้ไหมเขาบอกเปิดเผยได้นะครับผมบอกเลยว่า ID นี้นะครับมีมูลค่าโดยประมาณนะประมาณ 50,000 นะครับ ครึ่งแสนนะครับประมาณนั้นนะอันนี้บอกไว้ฮะอันนี้เขาให้บอกได้นะครับผมอ่ะโอเคเดี๋ยวเรามาดูที่สกิลกันบ้างครับด้านบนนะครับสกิลก็นะครับเป็นขั้น3นะครับส่วนใหญ่เลยนะครับเดี๋ยวมาดูที่สกิลแรกก่อนนะครับ สกิลแรกนะครับ Homunculus นะครับ สกิลแรกก็จะเป็น damage นะครับแล้วก็จะมีบวก damage เพิ่มอีกนะครับ220 หน่วยนะครับผม และโจมตีเป้าเดี่ยวนะครับ สกิลต่อไปนะครับ Silent Bomb นะครับสกิลนี้เนี่ย โจมตีเป้าเดี่ยวเหมือนกันนะครับเป็นสกิลที่โจมตีแล้วใบ้นั่นเองนะครับ นอกจากจะใบ้แล้วเนี่ยยังมีนะครับเอฟเฟกต์พิเศษด้วยก็คือพิษนั่นเองนะครับนี่ตรงนี้นะบรรทัดที่2นะครับเป็นเวลา 5 วิด้วยนะครับผม สกิลต่อไปนะครับ Homunculus นะครับ Transfiguration นะครับ อ่านถูกปะเนี่ย ไอ้ในข้อยากเลยมันเป็นชื่อทางเคมีนะครับผมว่ามันค่อนข้างยากนะ อ่ะสกิลนี้นะครับก็จะเป็นสกิลหมู่นะครับแล้วก็ damage ค่อนข้างแรงนะครับค่อนข้างแรงเลยนะครับแล้วก็จะมี debuff ด้วยนะครับ ลดพลังโจมตีนะครับของเป้าหมาย 9.4% เป็นเวลา 3 วินะครับและมีโอกาส 20% นะครับ ทำให้ Attack Speed ของเป้าหมายนะครับลด 30% เป็นเวลา 3 วินั่นเองนะครับสกิลต่อไปนะครับ Sleeping Gas Bomb นะครับสกิลนี้ก็จะเป็น damage นะครับและมีเอฟเฟกต์ติดพิษด้วยนะครับ 5 วินะ แล้วก็มีโอกาส 40% นะครับทำให้หลับได้ 3 วินั่นเองนะครับถือว่าดีมากๆเลยนะครับผม สกิลต่อไปนะครับเป็น buff นะครับ Book of Protection นะครับสกิลนี้เนี่ยจะเสกเกราะขึ้นมานะครับ 1,500 หน่วย เป็นค่าเกราะเลยนะครับแล้วก็จะเด้งเลือดนะครับนี่ เด้งเลือด 40 หน่วยนะครับเป็นเวลา 45 วิด้วยนะครับผมก็ถือว่าเป็น buff ที่ค่อนข้างดีนะครับ สกิลต่อไปครับ Elemental นะครับ Reaction นะครับ สกิลนี้นะครับเป็นสกิลหมู่อีกแล้วนะครับ damage ค่อนข้างแรงเหมือนกันแล้วก็มีติดเอฟเฟกต์พิษด้วยนะครับนอกจากนี้เนี่ยยังมี debuff นะครับลดกันธาตุนะครับของศัตรูด้วยนะครับเป็นเวลา 15 วินะครับผมสกิลต่อไปนะครับ Homunculus Big Bang นะครับสกิลนี้เป็นสกิล ulti ของ Alchemist นั่นเองนะครับแรงมากๆนะครับมี stun 3 วิด้วยนะครับแล้วก็มีติดเผาไหม้อีกด้วยนะครับ debuff ค่อนข้างใช้ได้เลยนะครับผมสกิลต่อไปครับ Homunculus นะครับ Affinization นะไม่รู้อ่านถูกหรือเปล่ามันอ่านยากเหลือเกินนะครับสกิลนี้นะครับเป็นสกิล buff ให้ทั้งปาร์ตี้นะครับ buff โรบลีเพิ่ม 5.4% นะครับแล้วก็มีกันธาตุด้วยนะครับผม อาทิตย์ไม่ต้องพูดถึงนะเป็นสกิล damage ธรรมดาไว้บน loop นะครับแล้วก็มีล้าง buff อันนี้เหมือนกันทุกอาชีพอยู่แล้วเนาะ ต่อไปมาดูที่ passive กันบ้างครับเท่าที่เห็นนี่น่าจะตันหมดแล้วเหมือนกันนะครับ passive แรกครับ Cloth Armor นะครับก็เป็นการใส่ชุดผ้านั่นแหละนะครับก็จะได้เอฟเฟกต์ตามนี้ครับป้องกัน510เนี่ยแล้วก็น้ำหนัก300นะครับแล้วก็มี การกายภาพ 10% นะครับ และมีเอฟเฟกต์เพิ่มเติมก็คือ การ damage กายภาพเพิ่มอีก380 หน่วยนะครับ Passive ต่อไปนะครับ Spell Dagger นะครับ อันนี้ก็จะบวกนะครับ damage อีก 84 หน่วยนะครับ damage เวทนะ แล้วก็บวก damage เวทนะครับอีก 0.023%ต่อ 1 วิด้วยนะครับผม passive ต่อไปนะครับ Realization นะครับ ไม่รู้อ่านถูกไหมนะ อันนี้ก็จะบวก cri เวทนะครับ 4%แล้วก็ cri damage เวท 20%นะครับ ค่อนข้างเยอะเลยนะ Passive ต่อไปครับ Eternal นะครับ Eternal นี่ก็จะบวก max HP 800 หน่วยนะครับ แล้วก็มีโอกาส 3%นะครับ ที่จะดูดเลือด 260 นะครับ อันนี้ก็ถือว่าดีเหมือนกันนะฮะ Passive ต่อไปครับ Moonlight Spirit นะครับ Passive นี้ก็จะเพิ่ม Max HP นะครับ 4.55 เปอร์ต่อ 1 วินะครับ แล้วก็เพิ่ม Attack นะครับ 1.3 ต่อ 1 INT นะครับ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับการอัพเลเวลเลยนะ อันนี้เขาอัพไปสุดแล้วนะครับ Enchant Vitality นะครับ ก็ไม่มีอะไรมาก เพิ่ม Max HP Mental Training ก็เหมือนเดิมครับ เพิ่ม Max MP ทุกอาชีพมีอยู่แล้วเนาะ อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ เงินกับ XP ครับสี่ skill นี้จะไม่ค่อยเน้นเท่าไหร่ในช่วงแรกนะครับ อัพได้เท่าที่อัพเลยแล้วกันนะครับ ส่วน passive ที่อัพนำนะครับผมแนะนำเลยก็คืออันนี้เลยฮะ Spell Dagger นะครับ เอา damage ก่อนนะครับ เอา damage ก่อน แล้วก็จะมีนี่ครับ Realization นะครับอ่านยากเหลือเกินนะ <laughs> ก็จะได้พวก cri นะครับกับ cri damage นะครับเน้นอันนี้ก่อนนะครับ อันนี้คิดว่าน่าจะยัง อันนี้ก็สำคัญครับ Moonlight Spirit นะ อันนี้ก็สำคัญเพราะว่าไม่ว่าใครจะเล่นสาย INT สาย Vit อันนี้ก็คือสำคัญอยู่แล้วได้ damage อยู่แล้วนะครับ อันนี้ผมแนะนำว่า หลักๆก็จะมี Spell Dagger Realization นะครับ Moonlight Spirit อันที่สี่ก็ Eternal เนี่ยครับ ประมาณนี้นะครับ อ่ะต่อไปเดี๋ยวเราไปดูที่ไอเทมสวมใส่กันบ้างนะครับ ว่าเขาใส่ของระดับไหน เดี๋ยวไปดูกัน ทองทั้งตัวฮะ แถมบวกเยอะอีกด้วยนะครับผม มาดูที่อาวุธก่อนครับ tier 4สีทองนะครับ โอ้โห แรงจัดๆนะครับ ในส่วนของอาวุธนะครับ ก็จะมีออฟ crit damage บวก 40%โอ้โห เยอะมากเลยนะ อย่างเยอะอะ crit damage แล้วก็ Magic Attack บวก 5%นะครับ แล้วก็เพิ่ม damage อีก 8%นะครับ ในส่วนตรงนี้ที่มันเขียนว่า DMG increase เนี่ยบวก 8%อันนี้มันทั้งเวททั้งกายภาพนะครับ อันนี้คือดีมากๆเลยออฟนี้นะครับ แล้วก็ crit rate บวก 5%ถือว่าทำมาสวย สวยสุดๆเลยครับอันนี้ มาดูที่หมวก tier 2สีทองกันบ้างครับ บรรทัดแรกนะครับ ลดการใช้ mana 7%นะครับ บรรทัดที่ 2 ครับ Debuff Upon Hit Silence นะครับ อันนี้เป็นออฟที่ผมเพิ่งเคยเห็นเป็นครั้งแรกเลยนะครับ คิดว่าน่าจะเป็น debuff นะครับ มีโอกาส 4%ในการใบ้นะครับ ถ้าเป็นเช่นนั้นก็คือดีมากๆเลยนะ ใครที่คิดว่าใช่ก็มาคอมเมนต์บอกด้วยกันนะ เพื่อความชัวร์แต่ผมคิดว่าใช่นะครับ บรรทัดต่อไปก็ Max HP บวก318 หน่วยนะครับ แล้วก็การ damage นะครับบวก 5%นะครับผม ต่อไปไปดูที่เสื้อกันบ้างครับ สีทอง tier 2นะ บรรทัดแรกนะครับ ป้องกันนะครับบวก 5% นะทั้งเวททั้งกายภาพนะครับ แล้วก็บวก VIS 5แล้วก็บวกการกันผลัก 5% นะครับ แล้วก็กันกายภาพบวก 10%โอ้นี่ไปทางป้องกันหมดเลยนะ เสื้อเขา ต่อไปถุงมือนะครับ สีทอง tier 2นะครับ damage เวทบวก 57 หน่วยนะครับ damage ทั้งหมดนะครับบวก 8% crit damage บวก 17% แล้วก็ดูด mana บวก 50 นะครับ ต่อไปนะครับผ้าคลุม tier 1สีทองนะครับ อันนี้บวกหลบหลีกกายภาพ58 หน่วย แล้วก็หลบหลีกเวทบวก 30 หน่วย แล้วก็มีบวกเงินบวก XP อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าเขาตั้งใจให้เป็นอย่างนี้อยู่นะ หรือว่าอาจจะยังไม่ได้ทำก็ได้นะครับคิดว่าน่าจะยังไม่ได้ทำผ้าคลุมนะครับ มาดูที่สร้อยกันบ้างครับ สีทอง tier 1ป้องกัน damage นะครับบวก 5%บวก VIS 10นะครับ แล้วก็บวก damage อีก 5%แล้วก็บวก INT 10นะครับ มาดูต่างหูกันบ้างครับ ต่างหูกันเจาะเกราะ 13%บวก damage 6%แล้วก็ดูดเลือด 450 หน่วย กัน damage กายภาพ 6%โอ้สวยเหมือนกันนะเนี่ย ต่อไปไปดูที่แหวนบ้างครับ สีทอง tier 1นะครับ ป้องกัน damage บวก 5% damage เวทบวกอีก 5% crit rate บวก 3%แล้วก็บวก damage อีก 6%โหนี่สวยมากครับอันนี้ โหนี่แหวน tier 4นะครับ สีทองนะ damage เวทบวก 3% damage ทั้งหมดนะครับบวกอีก 8%แล้วก็มีเจาะเกราะนะครับบวก 12%บวก INT อีก 8 อันนี้คือก็สวยเหมือนกันนะโหย ออฟยังโหดอะบอกเลยฮะ น่าจะมีแค่ผ้าคลุมบางที่รู้สึกว่าออฟมันดูขัดๆนะครับ หรือว่าเขาอาจจะตั้งใจให้เป็นอย่างนั้นก็ได้นะ โอเค ไอเทมก็ประมาณนี้นะครับ สีทองนะบวกเยอะด้วยนะครับ แต่ละชิ้นเนี่ย เดี๋ยวเราจะไปทดสอบ skill นะครับ แล้วก็เรื่อง damage นะครับที่ดัน Chaotic ต่อด้วย PVP นะครับ จะได้รู้กันว่าอาชีพนี้มีข้อดีนะครับ และข้อเสียอย่างไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเราไปทดสอบที่ดัน Chaotic กันก่อนเลย ไป ในที่ผมจะทดสอบนะครับ ก็เป็น Heart of the Lake นะครับ เนื่องจากว่า เลเวลเขาค่อนข้างสูงนะครับ คิดว่าดันนี้น่าจะเหมาะที่สุดแล้วนะครับ เพราะว่า dungeon อื่นเลเวลมันค่อนข้างน้อยนะครับ มันมีทดสอบได้ 2 ดันแหละ Northern Seaware กับHeart of the Lake นะครับ คิดว่าน่าจะเอาอันนี้ดีกว่านะ ไป อ่ะโอเคครับ เรามาถึง dungeon แล้วนะ แม่อยากเห็น damage จังเลยว่าแรงขนาดไหนนะ อาชีพปาขวดที่ผมเล่นนะครับ แต่น่าจะต่างกันฟ้ากับเหว อ่ะมาลองดูกัน รับก่อนตุบโอ้โหหมื่นขึ้นอีกแล้ว โอ้โห 47,000 47,000หน้าหงายเงิบ คุณผู้ชมเห็นไหมครับ crit นะครับ 47,000นะครับผม แรงหน้าสั่นแล้วอาชีพนี้มันเป็นอาชีพที่ปาหมู่อยู่แล้วด้วยนะครับ โอ้โห 40,000อ่ะ ติด crit 50,000นะครับ เห็นไหม โอ้โห เข้า 50,000นะฮะ โอ้โหครึ่งแสนนะครับ แรงมากๆ ยังไม่ได้เปลี่ยน skill ตรงติดเลยนะ ขอชัดๆสิ โอ้โห 48,000 สะใจอ่ะ เห็นตัวเองเล่นแล้วมันโคตรกากเลย <laughs> โอ้แรงมาก damage ต่างกันฟ้ากับเหวฮะ ตัวผมกับตัวเขา โอ้โห นี่แค่แบบเบาๆนะเนี่ย เบาๆก็18,000 19,000แล้วอะ โอเค เดี๋ยวลองมา ง้าง ulti ดูดิ Big Bang ตูบ เลขอะไรว่ามองไม่ทัน เหมือนเป็น140,000อะ140,000ป่ะเมื่อกี้ มองไม่ทัน โอ้แรงมาก ผมว่า140,000นะ ใช่ไหม เนี่ยแล้วมันเป็น skill หมู่ครับเห็นไหมปลาขวดอ่ะ มันเป็นอีกหนึ่งตัวที่ PVE ดีมากๆครับ เพราะว่าปลาหมู่เนี่ยโอ้โหนี่ของแบบ โอ้โห45,000เมื่อกี้ ulti ผมว่า140,000อ่ะผมเห็นแวบๆอ่ะ ใช่ไหมคิดว่า140,000ป่ะ โหนี่คือถ้าติดคีนี่คือเข้า40,000 up เลยฮะ เดี๋ยว ulti เดี๋ยวจะไปดูกันชัดๆอีกครั้งนะว่ามัน140,000หรือเปล่านะครับ โหโคตรแรงอ่ะแบบว่า ผมว่าทีเดียวยังไงก็ต้องตายว่ะ <laughs> ทีเดียวก็ต้องตายอึดแค่ไหนก็ต้องตายถ้าปลาโดนนะ โหนี่ขนาดมอนโดนไป140,000ถ้าบวกลบกับคนผมว่าน่าจะประมาณ 7-8 หมื่น โอ้โหแรงมากครับ ตั้งแต่ที่ลองทดสอบมานะครับก็จะมี Warrior Archer แล้วก็ปฏิมากรใช่ไหม อาชีพนี้ผมว่า เป็นอาชีพที่เคลียร์ดันหรือว่าเคลียร์ PVE ดีที่สุดเลยนะดูดิแป๊บเดียวหายแหละ อันนี้ไม่ได้พูดถึงเรื่อง damage นะครับพูดถึงว่า skill มันหมู่เยอะไงเนี่ยมันปาที่แบบโดนหลายตัวอย่างเงี้ยแล้วมันก็ค่อนข้างเร็วด้วยนะครับ คุณเอา skill ค่อนข้างเร็วเห็นไหม ผมว่า อาชีพนี้ก็โดดเด่น PVE เหมือนกันนะ โอเคครับผู้ชมเรามาถึงชั้นต่อไปแล้วเดี๋ยวผมจะมา test ulti อีกครั้งหนึ่งนะครับว่ามัน140,000หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเอากองใหญ่ๆหน่อยนะครับเอากองนี้แหละกองนี้แหละมานี่นี่โอ้ นี่แล้วนี่แล้ว อ่ะแค่นี้น่าจะเห็นชัดดูซิว่า140,000หรือเปล่าฮะ โอ้ยเท่าไหร่อ่ะมองไม่เห็นนะ เฮ้ยมัน140,000หรือว่า40,000กว่าวะ ผมมองไม่ทันแฮะ แต่ครั้งแรกเหมือน140,000เลยนะหรือว่าตาฝาดนะ อาจจะตาฝาดก็ได้นะฮะ เดี๋ยวผมจะลอง test อีกทีหนึ่งเอาให้ชัดอะต้องเอาให้เห็นน่ะ โอ้โห130,000ครับบอกเลยว่า140,000อันนั้นที่ผมเห็นมันใช่140,000แน่นอนฮะ โอ้แรงมากเป็นแสนนะครับ โหแรงที่สุดเท่าที่เล่นมาเลยนะครับในแต่ละอาชีพนะครับ ส่วนหนึ่งก็เป็นเพราะ item ด้วยนะครับ item ก็มีส่วนนะครับ เป็นไงกันบ้างครับสำหรับเรื่อง Damage นะหวังว่าคงจะเห็นแล้วนะครับว่ามันรุนแรงขนาดไหนสำหรับ Alchemist หรือว่าปาขวดนะครับก็น่าจะตื่นตาตื่นใจระดับหนึ่งสำหรับผมยังตื่นตาตื่นใจนะครับเวลาเห็นของแบบว่า สุดขนาดนี้นะครับ แรงจริงๆนะครับผมเดี๋ยวเราจะไปทดสอบในโหมด PVP ต่อนะครับว่าเราจะสู้กับอาชีพอื่นไหวไหมนะครับอ่ะเดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับ ตอนนี้นะครับ แรงเขามีแต้มอยู่ 1,669 นะครับอยู่ในอันดับที่ 24 นะครับดูซิ โอเค อ่ะอยู่ที่ 24 นะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันว่า ปาขวดยาจะสู้กับอาชีพอื่นได้ไหมนะครับไป
Round one, fight! Round two, fight! Final round, fight!
โอเคครับผู้ชมเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับอาชีพ Alchemist ในโหมด PVP นะครับก็จะเห็นว่าผมเจอแต่อาชีพเดิมๆคนเดิมๆใช่ไหมเพราะว่ามันค้นหาค่อนข้างนานด้วยครับแล้วก็เลเวลสูงๆเนี่ยเขาไปบอดกันก็เลยไม่ค่อยเจอก็เลยอัดมาให้ชมประมาณนี้แล้วกันเนาะหลักๆก็ถ้า ของห่างกันมากก็ทีเดียวฮะ ulti ทีเดียวหายไปเลย ของสูสีก็ประมาณ3ทีนะครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะก็เคยมีประเด็นถกเถียงขึ้นมาในไลน์ด้วยนะครับว่าอัพ Vis หรือว่า Int ดีกว่าซึ่งผมเคยบอกว่ายังไง Int ก็ดีกว่าสำหรับสาย Alchemist ครับเพราะว่ามันเป็นสาย damage นะครับค่อนข้างแรงนะครับ แล้วเคยมีคนบอกว่าอัพ Vis ดีกว่าใช่ไหมเดี๋ยวเรามาอธิบายในส่วนตรงนี้กันว่า Int กับ Vis อันไหนดีกว่าใช่ไหมมาเริ่มดูที่ status ครับ ดูแค่นี้ก็เข้าใจแล้วนะครับในส่วนของการอัพ Int เนี่ยนะครับเราจะได้ค่า Magic Attack ครับหรือว่า damage หลักของเรานั่นเองนะแล้วก็จะได้ในส่วนของ Crit Rate ด้วยนะครับได้2อย่างแล้ว แต่ทีนี้เนี่ย Vis เนี่ยมันมี passive ช่วยนะครับหลักๆแล้วเนี่ยเราจะได้นะครับความแม่นยำเวทนะครับตรงนี้นะแล้วก็จะได้ในส่วนของหลบหลีกเวทนะครับซึ่งมันน้อยมากอันนี้ไม่ค่อยเป็นผลเท่าไหร่นะครับ แล้วก็เป็นพวก Max MP MP Regen ครับอันนี้ไม่สำคัญอยู่แล้วนะ สิ่งที่เราจะได้จากการอัพ Vis เพิ่มเติมนะครับโดย passive นี่นะนอกจากความแม่นยำนะครับมาดูตรงนี้นะครับ มาดูที่ passive กันครับมาดูที่ Spell Dagger นะครับ ถ้าเกิด เรามี passive อย่างเงี้ย Spell Dagger เนี่ยนะครับถ้าอัพสกิลนี้ปุ๊บนะครับเราจะได้ค่า Magic Attack นะครับ 0.023% ต่อ1 Vis นะครับซึ่ง มันน้อยมากครับ แล้วนี้คือเขาอัพนานแล้วด้วยนะครับสำหรับ Spell Dagger มันน้อยมากนะครับ จะได้ damage ก็จริง แต่มันไม่คุ้มนะครับ แล้วเราก็จะไม่ได้ในส่วนของ crit rate ด้วยนะครับผม passive ต่อไปนะครับ Moonlight Spirit นะครับ ในส่วนนี้ถ้าเราอัพ Vis เนี่ย เราจะได้ค่า HP นะครับ 4.55 หน่วยนะครับ ต่อ 1 Vis นะครับ แล้วก็ตรงนี้เนี่ย ถ้าอัพ Int นะครับ เราจะได้ damage นะครับ 1.3 เปอร์นะครับ หมายความว่าถ้าเราลง Vis เนี่ย เราจะได้เพิ่มเติมมาก็คือเลือดนะครับ แล้วก็ damage อีกนิดหน่อยนะครับ ซึ่งผมคำนวณได้แล้วนะครับ มันไม่คุ้มนะครับ มันไม่คุ้ม เลือดเราเยอะก็จริง แต่ว่า damage กับ crit rate เราหายไปค่อนข้างเยอะครับ ซึ่งอาชีพนี้มันเป็นอาชีพสาย damage อยู่แล้วนะครับ ไม่ควรจะไปลง Vis เลยนะครับ ในส่วนของ Vis เนี่ยมันได้จากส่วนอื่นเยอะครับ เช่นไอเทมสวมใส่นะครับ จะเห็นว่าเนี่ยเลือดเขาก็ 10,000 กว่าเห็นไหมเลือดเยอะเหมือนกันฮะ ไม่ได้น้อยไปกว่าอาชีพอื่นๆเลยนะครับ มันก็ขึ้นอยู่กับไอเทมด้วยส่วนหนึ่งก็จริงนะครับ แต่อาชีพสายเนี้ย มันเป็นสาย damage นะครับอ่ะอธิบายว่าถ้าเกิดเราลง Vis ล่ะ เลือดเราเยอะขึ้นอาจจะตอนนี้ถ้าเกิดเราลง Vis นะ เลือดเราอาจจะ15,000หรือ16,000ก็แล้วแต่นะครับ แต่ด้วยความที่อาชีพนี้มันบางครับ ไอการที่เราจะเลือดเยอะเนี่ย มันจะต้องสอดคล้องกับพลังป้องกันด้วยนะครับ อาทิเช่น Paladin นะครับ ยิ่งพลังป้องกันสูงกับเลือด balance กันเนี่ย มันก็จะอึดควบคู่ไป แต่ในกรณีที่ต่างกัน อย่างตอนนี้ถ้าผมลง Vis แล้วเลือดผม15,000 6,000ผมอาจจะโดน skill แค่ 2 ทีตายเหมือนกัน เพราะว่าในช่วงหลังๆเนี่ยของเขาจะเริ่มสูสีหรือว่าอาจจะทิ้งห่างกันไม่มากเนี้ย skill มันก็จะเห็นผลที่แรงแบบชัดเจนครับทำให้ โดน skill เนี่ยต่อให้เลือดเยอะเนี่ยเราอาจจะตายใน 2 ทีก็ได้ครับ ซึ่งมันไม่ได้ต่างกันมากสู้เราเอา ตัวเราเนี่ยให้ damage แรงพอในการ skill เขาทีเดียวหรือ 2 ทีเหมือนกันจะดีกว่านะครับอ่ะก็อาจจะคลายข้อสงสัยนะ เพราะว่าตัวละครของคุณดิวนั้นก็ถือว่าสุดระดับหนึ่งนะครับ เติมไปเกือบ 50,000 ก็อาจจะพอเห็นภาพให้คุณผู้ชมได้บ้างแล้วเนาะว่าอัพ Vis หรือว่า Int ดีกว่ากัน อันนี้ก็เป็นคำตอบให้แล้วนะอ่ะโอเคครับสำหรับใครที่มาชมช่องแนะนำต้นกลมเป็นครั้งแรกครั้งที่ 2 ครั้งที่ 3 ก็ตามแต่นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกันด้วยครับ ที่สำคัญเลยกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยเวลามีคลิปใหม่ๆหรือไลฟ์ใหม่ๆจากช่องผมอ่ะคุณผู้ชมจะได้เห็นเป็นคนแรกนะครับอ่ะสำหรับวันนี้ครับขอขอบคุณคุณดิวอีกครั้งหนึ่งนะครับที่นำตัวละครนะครับ Alchemist ระดับเทพ top 50 มาให้เราได้ชมกันนะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับมือใหม่ แล้วก็หวังว่าจะเป็นแรงบันดาลใจสำหรับคนเล่นปาขวดนะครับอ่ะสำหรับวันนี้ครับช่องบันดาลตัวกลมนะครับหรือช่อง blackcat ก็ต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่ EP หน้าหรือคอนเทนต์หน้านะครับผมไปก่อนนะจ้าจุ๊บๆนะครับ